มันมาดังแฮงวังหนึ่งแล้วเลขบอก73เนาะบนล่างเนาะ
เจ็ดสามบนล่างสองวิ่ง
วันนั้นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยแม่นบ่ค่ะปู่
เขาเจ้าโยมได้ทั้งบนทั้งล่างล่ะ
จ้า
แต่ว่าปู่ก็ได้ได้ล่างแล้วแทงล่างอย่างเดียวเนาะบ่มีบนดอกว่าซั่นออกมาทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
บ่มีบนดอกติ
เออว้ายเลขล่างคักๆนะเอ้าเลขถูกเพิ่นให้ยามใดบ่เคยมีล่างบ่เคยมีบนเด้
มีแต่ล่าง
อืมล่างอย่างเดียว
ของปูเลขปูสำนักมาลางเนาะ
ล่าง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
กลับนมัสการครับ
มามาแต่ทั้งคุณทั้งสว่างวะได้ไม่แว
มางานทุ่งฝนนี่แหมจ้าปู่
โอ้เพิ่นบวงสรวงวัดสุสันตลักษณ์นี่
จ้าค่ะใกล้ๆวัดอันที่ปู่
อืมเพิ่นบวงสรวง
บวงสรวงปูเวศ
แม่นเอาตัวเวสสุวรรณที่แรกก็ว่าสิไปแหละเลยให้โยมเพิ่นไปส่งของฮ้อนเลยเอาพระลงนำล่ะโยมมันมาเลยบ่ไปให้แต่กรรมการเพิ่นเอาซองไปส่งงานบุญเพิ่น
มันเป็นบุญนำเนาะค่ะ
อืมบุญประจำปี วัดอาจารย์ อาจารย์ชมพู่
ก็ ที่บ่ได้มาตามตัวเลขปู่นี่ก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่แม่นบ่ค่ะปู่
ก็ที่แน่ๆก็เขาแต่เพิ่นเอาจ่อๆเนาะเขามาตามงวดก็หลุดหลุดงวดหนึ่งงวดที่สี่หลุด
ค่ะ
สามงวด
อ่าเลยฟังเขา
งวดที่สี่หลุด
แม่นตั้งแต่ก่อนนี่ก็บ่เข้าแต่แต่ก่อนเราบ่ทันมา
ค่ะ
เพราะว่าอยู่พุ่นบ่ได้วุ่นวายกับเลขเลยเฮ็ดจั่งใดก็บ่มีเฮ็ดจั่งใดก็บ่มา
หลุด
อืม
เอาเออแล้วเขามาอยู่อยู่นี่ก็รู้สึกว่าเป็นกับสิ้นวาสตะสิ้นวาสนาว่าจั่งดอกเนาะ
เป็นน้ำพุ่มเนาะ
ปูปูภูมิอยู่นี่เพิ่นสิอยากเฮ็ดอยากสร้างนี่เนาะปู
มาเออแม่น แม่น
เพิ่นอยากให้บูรณะ เพราะว่าแต่กี้เป็นวัดเก่าแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เว้าหยังก็ได้ ถ้าเราคิดว่าขอมันก็คือจั่งได้ไปเรื่อยๆอยู่เดะ
พอยังก็ได้ติ
เออก็คือจั่งพอได้เฮ็ดได้สร้างก็อยู่ที่เราสิเชื่อเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นแต่อาตมาก็บ่เชื่อหลายเทื่อเดะไปเชื่อความฝันเจ้าของมา
โอ้ปูปูบ่เสียบ่ครับ
เออ โอ๊ ย ไปทางข้างเขา
เลขบ่เข้าแต่ปูบ่เสีย
ช่วง มันมาดังแฮงวังหนึ่งแล้วเลขบอก73เนาะบนล่างเนาะ
เจ็ดสามบนล่างสองวิ่ง
วันนั้นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยแม่นบ่ค่ะปู่
เขาเจ้าโยมได้ทั้งบนทั้งล่างล่ะ
จ้า
แต่ว่าปู่ก็ได้ได้ล่างแล้วแทงล่างอย่างเดียวเนาะบ่มีบนดอกว่าซั่นออกมาทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
บ่มีบนดอกติ
เออว้ายเลขล่างคักๆนะเอ้าเลขถูกเพิ่นให้ยามใดบ่เคยมีล่างบ่เคยมีบนเด้
มีแต่ล่าง
อืมล่างอย่างเดียว
ของปูเลขปูสำนักมาลางเนาะ
ล่าง
มันมาส่งน้ำแข็ง
เลขเพิ่นมีแต่เลขล่างส่วนมากเลยล่ะ ที่ที่ตั้งแต่ออกมาอยู่บ่ว่าสิจุดธูปว่าสิเห็นต้นเงินจั่งซั้นน่ะมาสังเกตเบิ่งยอดไปที่ที่ที่แรกบ่ได้สังเกตเดะเลขล่างมาตลอด
อืม
ไปพ้อเห็ดในป่านี่ที่ขอนนี่ก็เป็นเลขล่าง ไปพ้อเลขในต้นไม้ก็เลขล่าง
อ๋อ
ต้นเงินออกมาก็เลขล่าง
อืม
ผู้ออกมาก็เลขล่างสิว่าจั่งใดเนาะ
ก็เลยมั่นใจ
ส่วน
เออเลขล่างตลอด
บัดนี้มันบัดมาสองเด้งเนาะค่ะปู่
เดี๋ยวแปดศูนย์ห้าออกแปดศูนย์ห้าห้าหนึ่งออกห้าห้าจั่งซั้นน่ะ
ค่ะ
เจ็ดสามสามเจ็ดสามออกเจ็ดสาม
ส่วนมากมันจะเป็นล่าง
ล่าง
ปู่ก็เล่นนี่ตาราง
เออ มันนี่ฟาดตั้งแต่มันมาทั้งฮอดบนฮอดล่างเนาะ
กอดข้อกันมากแล้วบ่ปู
เออมาที่เลขมาดูเก่าไอ้งวดพุ่นมันก็เลยหลุยปิดเลย มาแต่เจ็ดเนาะมาแต่เจ็ดตัวเดียว
ส่วนมากเป็นเลข ปู่จุดธูปกับจะนิมิตเห็นก็จะเห็นแม่นบ่ค่ะ
นิมิตบ่เชื่อเพิ่นบ่ให้นิมิตจักตั้งแต่พุ่นเลยก็เลยบอกว่าว่าถ้าถ้ามันบ่คิ้วก็อย่าให้ลูกหลานฝันเด้อปู่ก็ว่าแปลก
อืม
นอนสิเมื่อยสิบ่เมื่อยก็บ่ฝันบ่มีฝัน
แต่คันสิได้ก็คือเห็นก็จั่งปู่ว่า เห็นเห็ดก็เห็นเป็นตัวเลขก็เห็นเลขนำแม่นบ่ค่ะอยู่นำต้นไม้ก็เห็นเป็นตัวเลข
แม่น
กับจุดธูปแม่นบ่ค่ะ
แม่น
คันเพิ่นสิให้เพิ่นสิให้
ก็ก็เป็นเลขก็เลขสูตรล่ะเลขสูตรมาก็อันดับแรกเลขสูตรก่อนก็เลขเลขสูตรมาเบิ่งห่าเที่ยก็เลข
เลขคำนวณบ่ปู
อัน เออเลขคำนวณห่าเที่ยก็เลขตัวนี้มันตรงกันจังซั้นนะเราก็นำไป
ปูเรามีเลขคำนวณนำส่วนมากเนาะปูเนาะ
เลขคำนวณนั่นล่ะส่วนมากมาแต่ก่อนก็มีแต่เลขคำนวณมาแต่ใดนั่นล่ะ
พอที่
เลขวิ่ง
ตั้งแต่อยู่วัดเก่าคุณเนาะปูเนาะที่ไปเอากับเลขคำนวณ
อืมเลขวัด บ่สำลัง
คำนวณก็มาภูมิเพิ่นให้นำเนาะจ้ะ
เขียน เขียนเอาบ่
แล้วท่านได้เขียนแล้วปูให้ปู
ให้เขียนให้บ่ให้จั่งใดให้เขียนเอาเอง
อืมปูไม่รู้
เขียนเอาก็ได้สิบอกกันเนาะ
นิมนต์ปูก็ได้แล้วแต่ปู
จั่งใด เอาเขียนก่อนเนาะ เอาเลขสูตรไปก่อนเนาะ
อ่า
เลขสูตรไปก่อน แต่ก็โค้งสุดท้ายพอแล้ว มันมันมามาปานนี้เนาะ
ครับ
มาไกลเนาะ
แม่น
วันที่สิบสองแล้วเนาะค่ะปู่
เออโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
มันเป็นโค้งแล้วล่ะปูว่า
โค้งแล้ว มันบ่โค้งก็ได้ปานนี้ล่ะ เอาเลขวิ่งก่อนศูนย์มีเลขวิ่งเด้อ
ศูนย์กับเก้า
อืม มีเลขติดอยู่ เลขติดเลขที่ประกบมันนั่นแหละแต่ก็อยากตัดอยู่ตัวหนึ่งสองสอง แปดคู่ทั้งเบิด
แปดแปดหางบ่ปู
แต่น้ำตัดออกอยู่บ้าง
สูตรคำนวณจะมีแปดหางแต่ปูก็จะตัดให้นำแม่นบ่ค่ะ
อืม แม่น
แล้วก็จะ
นี่ตัวแดงบ่
ครับ
มันมีสีแดงดิ
กาแดง ปากกาแดง
สีแดงก็มีปู
ตัดตัดมันหน่อยลงอยู่หน่อยเนาะมันมีมันมีตัวดับของมันอยู่ดอกตัดไปเลยเนาะอืมตัดไปก่อนสองตัว
โอ้ปูตัดให้พร้อม
ความจริงตัวนี้ก็อยากตัดอยู่เดะนี่มันหนีไปหยังล่ะหึ
ตัดโลดก็ได้ปู
ซื้อได้เด้อ
มีงวดหนึ่งที่ปูตัดให้มันออกตัวตัดพอดี
ซื้อได้แต่ว่า บ่บ่มาแท้ล่ะสองคู่นี่บ่มาแท้ล่ะลงไว้ก่อนไอ้แต่ตัวบนอยากลงอยู่
อืม
เอากลับนำเด้อกลับนำต่อไปก็เลขคู่เนาะเลขคู่เลขถูกเนาะ
ครับ
อืมอืมเอาแยกเอาเด้อสามตัวมันเป็นแปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ก็ได้
อืมปูคือ้มักน้ำปูเถอะบัด
โอ
อืม
เลขถูกมันบ่ปูตัวนี้
ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์
เออ
เลขติดศูนย์เนาะ
ห้ามเอาขึ้นบนเด็ดขาด
ล่างอย่างเดียวบ่ปูโอ
เอ้า ห้าม
เลข
เอา
้
เอาขึ้น
ซื้อก็สุดบ่ยากนะซื้อศูนย์แปดศูนย์ศูนย์พอ
ศูนย์แปดกับศูนย์ศูนย์
อืม
ล่าง
จะเป็นแปดเป็นอืมลองแต่ปู่ก็บ่ซื้อบนเทื่อซื้อลอตเตอรี่ก็มาหลังคือเก่าตั่วเนาะสองตัวเราบ่ต้องไปหวังความรวยสามตัว
ล่างอย่างเดียว ซื้อลอตเตอรี่มา
อันนั้นปานนั้นดอก เอาสองตัวพอแล้ว
ปูหยิบจับลอตเตอรี่มาถูกจักเที่ยบ่ปูช่วงหลังมานี่
ชุดเจ็ดสามได้สิบสี่ใบ
ปาดได้สิบสี่ใบก็ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะปูเนาะว่าแล้วก็ได้บ่ธรรมดา
รวมแล้วก็ได้นั้นได้นี่ก็เกือบสองแสนแล้ว
บ่ธรรมดา
งวดงวดเจ็ดสามนะปู
โอ้โถออกสามเจ็ดได้ล้านได้ล้าน
เอามามาดู หยิบมาดูละฟัง
ปูไปเน้นสามเจ็ดบอกปู
เจ็ดสามล่างปูบ่ได้ขึ้นบน
บอกปู
ล่างบัดแต่แต่ไปเอาเน้นสามเจ็ดคือ
ปูว่าคัน
อ๋อเน้น
ปูมักสามเจ็ด
อืมไปได้ตัวห้อย
ไปเน้นตัวนั้นว่าซั่น
อืม
อืม
ตัวห้อย
อืม
เอามาก็ซื้อเอาเลขธูปปู่นั่น080มันก็ซื้อบ่ยากดอกมันเลขส่ำเลขสองตัว
เลขถูกศูนย์แปดศูนย์ครับพี่น้อง
อือส่ำเลขสองตัว
ง่าย
ซื้อง่ายๆ080เราก็ตัดซื้อเอา
แต่ว่าเราเมตตา
เราตัดซื้อเอา เลขเลขคำนวณนี่กลับแหน่เด้อ
ศูนย์ห้าศูนย์หก
คำนวณเลขคำนวณกลับกลับเอานำ
ๆเลขคำนวณให้กลับติปู
ครับ มันเป็นเลขกลับบนล่างเราก็คัดเอาคัดซื้อเอามักตัวใดก็คัดซื้อเอา มักศูนย์ก็เอาศูนย์มักเก้าก็เอาเก้า
ครับ
เป็นแนวเลขวิ่งมันก็บ่ค่อยหลุดดอกเลขวิ่งนะเลขวิ่งบ่ค่อยหลุดดอก
เลขวิ่งนี่บ่ใครหลุดติปู
มันบ่ค่อยหลุดหลุดก็ยากเลขงามเด้เนาะ
เลขถูกศูนย์แปดศูนย์
ซื้อง่ายมันซื้อง่ายแหม
เลขถูกซื้อง่ายเนาะปูเนาะ
ซื้อง่าย
แต่ก็ซื้อง่ายอยู่ดอกเพราะว่าปูขีดเส้นใต้ไว้หมดแล้วกับวงกลมให้พร้อม
ตัวที่กากบาทคือเป็นเลขผู้ตัดออกเนาะค่ะ
ตัดออก ตัดออกถ้าสิให้เว้ามันก็จั่งใดเนาะเว้ากันได้อยู่ดอกว่าว่า มันดับของปู่เด้อเลขดับปู่
เลขดับปูบ่ได้ดับกองสลากมันบ่ปู
เออเลขดับปู่
แต่ว่าเก้าหกนี่ปูเน้นให้ได้ได้วงกลมให้ได้พี่น้อง.